ถึงฤดูเดือนนี้ยมพิบาลเพิ่นปล่อยเปรตกับทั้งสัตว์นรกพร้อมในหม้อแผ่นแดงเทพทนไทยในระหว่างกามาสิได้ลงมาหาหมู่เฮามวลพร้อม ซุ่มที่เป็นแซงเสือกันมาแต่ศาสตร์ก่อนสิมาคอยหับตอนคอยถ่าส่วนบุญซุ่มที่เป็นเทพไทยเน่าอยู่เทิงสวรรค์ สิพากันลงมาจอบซ่อมลิงเยี่ยมเห็นเอาทำดีสร้างกุศลท่านสร้างก่อดีใจนำพี่น้องสิเมื่อพออยู่สวรรค์ คันนี้เน่าหรือปางเหตุเก่าข้องหลังบุญกุศลสินท่านบอกกะนึ่งน้ำจ่อยเขากะพากันหน่อยในหัวใจเอาอังคิดกะนึ่งน้ำพี่น้องสิลงหม้อแผ่นแดงส่วนสัตว์นรกเปรตหายปลดปล่อยมาเมืองคนเขาก็สนละวนสอกหาสาดแซงซุ่มเสือ แล่นขึ้นเหนือลงใต้ตามศาลาหิมทาตามหนทางขวางบ้านเพื่อหาเสือเส้นโต เพราะว่าทุกข์ยากหายอาศัยเผิงใบบุญตั้งแต่ยังเป็นคนบ่ได้เฮ็ดบุญเอาไว้มัวแต่วนเวียนสร้างป้าปังกำบาป ตกมาในเส้นนี้เลยลงหม้อแผ่นแดง
เขาก็เลาะเล่นแข่งห้องหำหวนหาทั้งลูกหลานอ้าวอ้าบ่ได้ยินเสียงนั้นย้อนอกุศลเบื้องป้าปังกำบาปได้มาบังเลื่อมไว้ให้เขานั้นบ่ได้ยิน เขาก็เมื่อยเลาะซอกคนทั้งไห้หำคะนิ่งหาลงไปตามเถียงนาป่าดงพงเสียง เบิดเสียงโห่เฮ่ห้องควนคลางเอิ้นกูลูกและหลานก็บ่ฮู้ย้อนกำนั้นแล่นบัง เขาก็ซบซ่านเขาอารามหลวงกว้างใหญ่ลั่นได้เห็นพี่น้องพ่อสิได้ส่วนบุญ เขาก็ดีใจหล่นเห็นคนแน่นอังคือสิเห็นพี่น้องข้าวนี่เที่ยงจริง ล่างพองเห็นพี่น้องสาดเส้นแนวโตมาจำศีลกินท่านกระสุนส้มหัวแมง โภชนั่งเข่าผู้ป้าสินตอนผ้ามาท่านถอดให้ก็เลยได้อิ่มพุงเขาก็ย่อมือขึ้นสาธุการพร้อมพำ ปากเก่าตาลพ่อให้อยู่เย็นขอให้ลุลาใดโดยดังใจประสงค์ยามเจ้ามรณาตายให้เจ้าเมื่อเมืองฟ้า ล่างผ่องส้มสั้นเข่าอารามหลวงกว้างใหญ่เห็นแต่หน้าเพิ่นพุ่นบ่มีเสื้อเส้นโต บ้างผ่องกำเว้นสางป้างหลังหนักหน่วงเข้าไปวัดบ่ได้มันห่อนดังไฟ เขากระดาวดาวดินหีบออกจากอารามเบิดเขตธรณีสงฆ์จังเศร้าหายหอน ขอบวติเตียนเจ้าผู้ทรงธรรมอันประเสริฐกำแลนตองแผ่นดินหอนดังไฟ ขอบว่าเป็นจังสันเฮาจังเห็ดเขาหอไปแขนทั้งอาหารหวานข้าวสู่อันม่วนพร้อม ท่านเขาให้ซุ่มบ่มีศาสตร์เส้นเขาบ่มีพี่น้องเป็นนาอีดู นอกจากนั้นยังมีผู้เป็นกรรมอยากเข้ามาในวัดแต่แผ่นดินมันฮ้อน เขาเลยบวงสรวงไว้ให้ทำทานนอกเขตเฮ็ดเป็นหันเพจไว้ทางสิเข้าวัดมา ซุ่มหมู่ญาติพี่น้องทั้งพองกำหนักยามที่เขาได้กินของที่มอบเว้นว่างให้ เขาก็ดีใจหล่นขนหัวพองน้ำตาลังทั้งปากกระพองเว้าให้พรเจ้าผู้ทาน วาสาธุทอนผู้ทันมาท่านถอดให้เครื่องอยู่ของกินขอให้มีความสุขหังมีดีใด เงินคำแก้วแนวประสงค์เบิดทุกอย่างย่ามเมื่อเมิดหมอดเมียนให้เมื่อฝ่าสู่สวรรค์ ซุ้มพี่น้องผู้ขาให้มันทุกข์จนตายบ่ทำบุญศีลกินทานสาดแซงซุ่มหาย ให้มันตายลงหมอนาลกาห่อนเดือดพ้นจากหันให้เป็นเผ่าเพศผี อย่าได้มีวันพอผู้ชนั่งเข่าพร้อมให้เขาทุกข์ยิ่งล้ำคือดามดังเฮา ให้เขาเป็นเพศหายย่ำตายไปลดสัวเขาประดับดินเขาสากพร้อมตายแล้วอย่าพบพาน